แต่ว่ามีเรื่องราวเรื่องหนึ่งครับที่คุณหมอได้ทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรวันนี้เราต้องคุยกันต่อในเรื่องนี้ด้วย
ครับ
ที่ชื่อว่า LONG HORN อะไรเนี่ยผมได้ยินมาแว่วๆเป็นยังไงฮะ
อ๋อครับ ก็เป็น งานผลิตภัณฑ์วิจัยของผมครับเล็กๆน้อยๆครับก็คือว่าเป็นงานวิจัยที่เกี่ยวกับ
ครับ
ระบบไหลเวียนโลหิตร่างกายครับก็คือว่าร่างกายคนเราเนี่ย
ครับ
สำคัญก็คือระบบการไหลเวียนโลหิตหรือว่าเลือดลม
ครับ
ครับผมถ้าเลือดลมดีร่างกายดีทุกอย่างก็จะดีตามไป ครับผมก็เลย ทำงานวิจัยคิดค้นสมุนไพรมาครับก็คือส่วนใหญ่ก็ประกอบด้วยหลักๆก็คือพวกกระเทียมดำพวกหญ้าพรหมิ
ครับ
พวกถังเช่าก็คือส่วนใหญ่พวกนี้ถ้าในทางการแพทย์ทางเลือกทางศาสตร์จีนศาสตร์อินเดียถือว่าเป็นยาที่มีรสร้อนซึ่งรสร้อนเนี่ยมีการช่วยขับลมในการไหลเวียนโลหิตที่ดีและถ้าเอาเข้าไปในแลบก็จะรู้ว่าผลงานวิจัยเนี่ยมีการช่วยในการขยายหลอดเลือด ระบบการไหลเวียนโลหิตคือเลือดเนี่ยครับเราต้องถามว่าเลือดคืออะไรเลือดนี่คือการที่นำ ออกซิเจนเข้าสู่เซลล์
ครับ ครับ
นำสารอาหารนำสิ่งดีๆที่เรารับประทานเข้าไปเข้าสู่เซลล์เพื่อหล่อเลี้ยงเซลล์และทำให้เซลล์เราแบบมีความ ใหม่สดคือไม่แก่อย่างเงี้ยครับครับผม ก็คือถ้าระบบไหลเวียนโลหิตเราไม่ดีครับก็จะมีปัญหาทั้งระบบภูมิคุ้มกันด้วยเพราะในเลือดก็จะมีทั้งเม็ดเลือดขาวและเม็ดเลือดแดงซึ่งเม็ดเลือดขาวเนี่ยก็จะช่วยในการฆ่าเชื้อ ผมก็คิดผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการ ไหลเวียนโลหิตระบบไหลเวียนโลหิตให้ดีขึ้นและมีการขยายหลอดเลือดที่ดีขึ้นเพื่อจะนำออกซิเจนและสารอาหารสิ่งต่างๆเข้าสู่เซลล์ให้เซลล์มีความแข็งแรงและมีภูมิคุ้มกันที่ดีที่จะ
อ๋อครับผม ครับ
สู้ต่อโรค ทุกวันนี้ที่วิวัฒนาการไป
ครับ
ครับผม
ได้ข่าวว่าคุณหมอเรียนรู้จากสมุนไพรหลายประเทศด้วยไม่ใช่เหรอฮะ
ครับผมครับก็ ผมปกติก็คือผมก็เรียนทางวิทยาศาสตร์มาก่อนครับ
ครับ
แล้วทีนี้ผมก็มาต่อทางแพทย์ทางเลือก
บริษัทซิงคูล่าเฮิร์บจำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์ ลองฮอน อาหารเสริมเพื่อสุขภาพ
คุณประยูรนันลาคนคุณธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีฮะ
เอาเลยฮะเอาแล้วคนคุณธรรมนี้ได้มายังไงครับเนี่ย
ฮะฮะ คนคุณธรรมคือเมื่อประมาณปี51 52 53ธุรกิจผมดีมากอาจารย์
ครับ
ช่วงนั้นผมทำธุรกิจของผมประสบความสำเร็จฮะ
ครับ
คือประสบความสำเร็จนี่ปีหนึ่งยอดขายประมาณ ปี51จริงๆยอดขายไม่มากนะฮะ ธุรกิจผมก่อตั้งมาปี 48ปี51ยอดขายก็ประมาณ100
48
กว่าล้าน
ร้อยกว่าล้านนะฮะ
ฮะ ปี52 51จะเข้า52ยอดขายก็400กว่าล้านฮะ
ครับไม่เจอกันต้องหลายปีรู้สึกว่าหน้าตาก็สดใสเหมือนเดิม
ครับครับครับ
มีเคล็ดลับอะไรไหมเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรมากครับอาจารย์ ผมทานอาหารเสริมอยู่ตัวหนึ่งฮะ
ครับ
ผมก็ทานมานานนะฮะอาหารเสริมตัวนี้แต่ว่าก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังนะฮะ
ครับ
แต่ก่อนสุขภาพไม่ค่อยดีเพราะว่าผมนอนน้อยแล้วก็ทานไม่ค่อยได้ผมทำงานผมคิดมาก
ครับ
คิดเรื่องงานมากนะฮะ ผมทานอาหารเสริมไอ้ LONG HORN ฮะ
อ๋อ LONG HORN เนาะ
ลองฮอนฮะ
โอ้
ลองฮอนฮะ
ครับก็คือเสริมอาหารด้วย LONG HORN แต่จริงๆแล้วคนเราเขาบอกว่าถ้าเกิดว่า
ครับครับครับ
ทานได้
ครับครับ
นอนหลับ
ครับครับ
นะครับแล้วก็ เรียกว่า ถ่ายได้
ครับครับ
นะ3-4 อย่างเนี่ยสุขภาพก็จะดี
ครับครับ คือตัว LONG HORN นี้นะอาจารย์นะ จะทำให้เราหลับลึกฮะแล้วก็เรื่อง จะบำรุงร่างกายนี่ดีมากฮะ
เกี่ยวกับการไหลเวียนของโลหิตด้วยใช่ไหมฮะ
ไหลเวียนของโลหิตฮะฮะฮะ
ครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณป๋ายูนมากครับ
ครับครับสวัสดีครับอาจารย์ครับครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
บริษัทซิงคูล่าเฮิร์บจำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์ ลองฮอน อาหารเสริมเพื่อสุขภาพ